วันนี้ในที่สุด ก็ถึงวันที่ผลสัมภาษณ์ epic time ก็ออกมาแล้วนะครับ สวัสดีทุกคนครับ วันนี้ในที่สุด ก็ถึงวันที่ผลสัมภาษณ์ epic time ก็ออกมาแล้วนะครับสำหรับคนที่ไม่รู้นะครับว่าผมไปสัมภาษณ์ก็ลองดูตรงตัวไอตรงนี้เดี๋ยวผมจะ เขาเรียกว่าขึ้นไว้ใช่ <laughs> ไอ้ขึ้นไว้ใช่คืออะไรวะขึ้นไว้ให้ครับคือแบบมันจะเป็นแบบกดเข้าไปแล้วจะเห็นคลิปเลยว่าผมไปที่ไหนมาไปสัมภาษณ์ฝึกงานกับ บริษัทอะไร ก็คงจะรู้แล้วผมไปสัมภาษณ์กับ Epic Time นะครับก็ถ้าใครอยากเห็นก็ลองไปดูได้ ส่วนผลสัมภาษณ์ ผลปรากฏว่า ผมไม่ผ่านครับ คือผมไม่ผ่านการสัมภาษณ์อาจจะมีเหตุผลที่ผมคิดว่าผมไม่ผ่านนะครับอย่างแรกและเป็นอย่างสำคัญที่สุดก็คือผมคิดว่าที่เขาไม่เลือกผมเพราะอาจจะเป็นผมเรียนไม่ตรงสายเว้ยแบบว่าผมเรียนทางด้านหลายๆคนอาจจะรู้หรือไม่รู้ก็ได้ครับแต่ผมเรียนทางด้านไอทีมาหรือก็คือระบบสารสนเทศคือไม่ได้เกี่ยวกับงานพวก production พวกฟิล์มพวกนิเทศอะไรพวกนี้นิเทศเขาจะเรียนพวกทำสื่อการทำหนังหรืออย่างน้อยก็เรียนพวกสื่อสารนะครับแต่ผมเรียนคือไอทีระบบสารสนเทศพวกเด็กเขียนโปรแกรมอ่ะแต่ว่าผมเขียนไม่เป็นนะเว้ยเขียนเป็นแต่ลืมไปละแล้วคืออย่างที่สองที่ผมคิดว่าผมไม่ได้ก็น่าจะเป็นอาจจะบ้านผมอยู่ไกลนะครับอันอาจจะลำบากในการเดินทางหรือว่าในการหาที่อยู่ตรงนั้นเขาเลยคิดว่าเอ้ยเราอาจจะยังไม่เหมาะเขาเลยรับเด็กที่ตรงที่เขาต้องการมากที่สุดและอย่างที่สามคือผมไม่อยากจะคิดหรอกนะแต่ว่าอาจจะเป็นเพราะเรื่องน้ำหนักของผมหรือว่าเรื่องความอ้วนคือมันเป็นปัญหาจริงๆนะครับว่าเราตัวใหญ่นะครับหรือเราอ้วนอ่ะมันก็อาจจะแบบช้าอึดอัดนะครับแล้วก็เกะกะด้วยผมก็เลยคิดว่ามันไม่ได้ผิดที่พี่เขาเว้ยคือ ทุกอย่างพี่เขาคิดมาก่อนแล้วนะครับคิดว่าจะเลือกใครคนไหนเหมาะทำแล้วเขาต้องได้อะไรถึงผมไม่ได้ถูกรับเลือกผมก็ยังจะทำ YouTube ต่อไปนะครับไม่ใช่ว่าผมจะแบบไม่ได้ไม่ทำแล้วอะไรพวกเนี้ยเขาเห็นเราทำ YouTube บางทีเขาจะคิดอย่างนี้นะเห็นผมทำ YouTube เราทำไปก่อนไหมทำแบบทำไปเลย 2-3 เดือน4 เดือนปีนึงอะไรพวกเนี้ย ให้มันเห็นผลนะครับไม่ใช่ไปทำงานกับเขาเพื่อแบบเราไม่ทำ YouTube ของเราเลยเราไม่ลงคลิปอย่างสม่ำเสมออะไรพวกนี้นะครับก็ถามว่าเสียใจไหมแน่นอนครับเสียใจเรื่องเสียใจมันเสียใจอยู่แล้วครับแต่ว่าเราก็ทำอะไรไม่ได้นะครับเราก็เลยต้อง มุ่งมั่นต่อไปนะครับในการทำ YouTube ของเราแล้วก็ในการคิดคอนเทนต์ในการตัดต่อ คือผมต้องบอกว่าผมตัดต่อเองทำเองหมดคือผมก็ทำคนเดียวมาเลยแบบ คลิปมันอาจจะไม่ดีมากแล้วก็คอนเทนต์อาจจะแบบไม่ได้เรื่องนะครับก็ ขออภัยแต่ว่าขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตาม เดี๋ยวผมเปิดให้ดูแล้วกันว่าเขาบอกผลยังไงนะครับ ผมไม่รู้ว่าเขาเปิดได้หรือเปล่านะแต่ว่า มันก็เป็นการคุยกันปกติครับแบบเปิดให้ดูข้อมูลนะครับโอเค มันเริ่มจากที่ผมอะส่งไอ้นี่เว้ย ผมติดต่อไปสมัครตำแหน่ง editor นะครับของ Epic Time นะครับจากเพจ Facebook ของเขาผมเห็นประกาศแล้วก็ติดต่อไปส่งไฟล์เนี่ย เรซูเม่ให้เขาดูนะครับผมจะไม่เปิดแล้วกันเพราะมันเป็นข้อมูลส่วนตัวของผมด้วยแล้วก็มันจะมีเรซูเม่แบบแก้ไขครับคือแบบหรือว่าเราแก้ไขตรงนี้ว่าเขาเลยไม่ให้แบบเราทำงานไม่เรียบร้อยคือผมลืมใส่ไอ้นี่เว้ย ตัวโลโก้ของแอปอะครับแบบผมทำเป็นแบบรูปแล้วก็ตามด้วยค่าพลังอะ <laughs> เขาเรียกว่าค่าพลังแบบแถบอะครับคือแล้วผมลืมใส่โลโก้ตอนแรกผมก็เลยต้องแก้นะครับโอเคก็เขาจะนัดสัมภาษณ์ครับนัดวันที่15กุมภาพันธ์แล้วก็15กุมภาพันธ์ผมก็วันจันทร์ผมก็ไปตั้งแต่6โมงอะไรพวกเนี้ยถึงนู่นก็11โมงครับอย่างที่เห็นในคลิปเนี่ยครับพอที่อยู่ของ the ska film ครับเขาไม่น่าปิดที่อยู่เนี่ยครับผมก็ตอบขอบคุณมากครับที่ส่งคำเชิญสัมภาษณ์เราก็หวังว่าจะได้เจอกับทีมงาน Epic Time ในวันนั้นก็ได้เจอครบเกือบครบทุกคนนะครบทุกคนแหละโอเคครบทุกคนแล้วก็พอไปสัมภาษณ์เสร็จผมกลับบ้านมาผ่านมาประมาณ16 7 8 19 4วันต่อมาครับ4วันเขาส่งผลสัมภาษณ์มาให้เราเว้ยวันศุกร์เขาส่งมาว่าสวัสดีค่ะ <laughs> ก็คือทีมงาน Epic Time ที่จะมาแจ้งผลสัมภาษณ์ของวันที่15กุมภาพันธ์นะครับ ที่ผ่านมาว่าต้องขอโทษด้วย ตอนนี้น้องยังไม่ผ่านสัมภาษณ์มีไว้โอกาสหน้าได้ร่วมกันก็ไม่เป็นไรครับเราก็ทำของเราต่อไปแล้วก็เราก็หวังว่าสักวันหนึ่งเราจะได้ร่วมงานกันบ้างนะครับก็ผมก็ตอบขอบคุณเขาไปว่าครับขอบคุณที่แจ้งครับคือผมคิดว่ามันเป็นไอ้นี่นะเขาใส่ใจนะครับคือปกติอะที่สัมภาษณ์อะเขาจะไม่ค่อยไอ้นี่ครับไม่ค่อยแจ้งผลสัมภาษณ์ของคนที่ไม่ผ่านเขาจะแบบปล่อยไปเลยแต่ว่าที่ Epic Time เขาจะแจ้งให้หมดทุกคนนะครับก็ขอบคุณนะครับที่แจ้งมาแล้วก็ถึงไม่ผ่านก็ไม่เป็นไรครับผมก็ยัง ชอบพวกเขาอยู่ดีนะครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับที่ให้กำลังใจให้ขอให้ได้อะไรพวกนี้ผมขอบคุณมากต้องแต่ว่าเราไม่ได้แล้วก็ผมก็ต้องขอโทษด้วยผมจะตั้งใจทำต่อไปครับทำ YouTube ต่อไปคลิปนี้ไม่มีอะไรครับผมแค่จะมาบอกผลเฉยๆแล้วก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาดูเข้ามาติดตามเข้ามาคอมเมนต์ทุกอย่างนี้คือกำลังใจของผมครับก็เอาไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสำหรับคลิปวิดีโอนี้ไปแล้วครับบ๊ายบายจ้ะ